สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ หนังพาเที่ยว
แตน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 
Star Wars ใช่ไหมครับ
ก็เพิ่งจบกันไปหมาดๆก็จริงๆก็เกือบแห้งแล้วแหละกับ House of Dragon นะ
อ่า
อ่ะโอเค วันนี้ก็คืออยู่กับน็อตแล้วก็
อยู่กับหมวก
อยู่กับหมวกเราก็อาจจะมาคุยกันต่ออีกนิดนึงจากตอนเดิมที่เราเปิดตัวกันมากับซีซั่น1นั่นแหละแต่เป็นตอน
อืม
EP แรกๆเนอะเราก็ลงกันไปแล้ว
อ่า
เกี่ยวกับ เรื่องราวเล็กน้อยแล้วก็ location ที่เขาไปถ่ายทำ House of the Dragon แล้วก็
อ่า
ของ Game of Thrones ส่วนตอนนี้ยังไงหมวก
ตอนนี้เราก็จะมาพาเที่ยวต่อซีซั่น2เดี๋ยวเราจะมาคุยในทั้งเรื่องราวเรื่องเกร็ดใช่ไหมวันนี้เห็นมี เตรียมทำการบ้านมา
คือมันค้าง
ค้างคา
<laughs> คือ
ค้างใจ
โอ้ดูจบแล้วตบเข่าชาร์จเพราะว่า มันค้างนะแล้วก็เราต้องรออี
อีกหนึ่งปีใช่ไหม
กหนึ่งปีกว่าจะออกอีกซีซั่นก็เลยมาดูซิว่าเฮ้ยแล้วไอ้ต่อไปเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
เออ อ่า
จากนี้ไปอาจจะ spoil เล็กน้อยสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูซีซั่น1
อ่า
final
อ่า
แล้วก็
แน่ใจว่า spoil เล็กน้อย
เล็กน้อยเล็กน้อยเพราะว่าจริงๆก็ปิดหูเหมือนกันเวลาใครพูดถึงแบบที่เขาอ่านใน
อ่าอ่า
หนังสือนะเพราะฉะนั้นเราจะไม่ไปลงลึก
อ่าโอเค
ถึง เรื่องราวในหนังสือแต่เราอาจจะมี spoil หน่อยของคนที่อาจจะยังไม่ได้ดูซีซั่น final จะเรียกว่า Big Surprise ได้ไหม
จริงๆดูก็ไม่ได้รู้สึกเซอร์ไพรส์ขนาดนั้นนะแล้วมันก็มีเค้าลางมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วแหละว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถูกปะ
แต่สงสารที่สุดเลยตระกูลม้าน้ำ
ทำไมอ่ะ
<laughs> อ้าวก็อันไหนๆเราเปิดตัวว่า spoil แล้วก็ นึกออกไหมลูกชงลูกชายอะไรยังไงก็คือมันไม่มีผู้สืบทอดไงเราคล้ายๆว่าตัวนั่นแหละคุณปู่เขาก็แบบเหมือนวางมาแล้วว่าน้องคนเนี้ยว่า
อ่า
เอาให้ไปต่ออะไรเงี้ยแต่สรุปน้องไม่ได้ไปต่อ
อ่า อ่า
แต่พี่ชอบนะ คือตอนที่เล่นแบบบทลูซลิสตายอย่างเงี้ยแล้วก็มันนำไปสู่การที่ ทำให้เลเนล่าตัดสินใจโดยที่ไม่ได้แบบมีบทพูดอะแต่ไปเน้นที่สีหน้ามันทำให้ชวนนึกถึงตอนจบของThe Boy ซีซั่นล่าสุดเหมือนกันนะที่ไปโฟกัสที่หน้าของลูกชายโฮมแลนเดอร์พี่ว่ามันให้ Impact ที่ใกล้กัน
อ่าส่วนตัวนะดูเรื่องนี้นะ House of the Dragon รู้สึกว่า มันเดาทางง่ายกว่า Game of Thrones <laughs> House of the Dragon มันมีความเป็นการเมืองอะการเล่นเกมการเมืองมันเยอะมันก็เลยมันก็เดาได้อยู่แล้วแหละว่าคือยังไงแบบบ้านเขียวอะใช่ไหมเราเรียกบ้านเขียวบ้านเขียวเขาก็ไม่ยอมอยู่แล้วอะคือถ้าตายไปแล้ว แล้วมันก็ชัดเจนอยู่ว่าคนที่อยู่ตรงนั้นน่ะ King's Landing หรือคนที่อยู่ตรงนั้นกษัตริย์ตายปุ๊บกุมอำนาจอยู่ตรงนั้นน่ะ คือแบบใครเขาจะปล่อย
ใช่ใช่คือจะบอกบ้านไม่ได้เพราะว่ามันต้องเป็นเล่นเป็นทีมแล้วตอนเนี้ยเพราะว่าในทีมเนี่ยมันจะประกอบด้วยบ้านหลายบ้านมาเขาจะแบ่งเป็นทีมเขียวและทีมดำคือตอนเนี้ยทีมเขียวหลักๆนะก็คือจะครองอยู่ตรง
เป็นทีมเหรอฮะ อ่า อ่า
King's Landing ถูกไหม
อ่า
ก็จะมีบ้านหลักๆที่สนับสนุนเขาเนี่ยมีตระกูลกวางอ่ะบาลาเทียน แล้วก็มีสิงโตแลนนิสเตอร์แล้วก็มีไฮทาวเวอร์ส่วนของนางเอกเนี่ยเอาจริงๆตอนปิดฉากตอนจบเนี่ย
อ่า
ได้แบบเหมือนบ้านเล็กๆอ่ะเอ้ยแต่มันก็เป็นเหมือนเกร็ดความรู้ที่เราไม่มีใน Game of Thrones อย่างพวกแบบบ้านดาร์กลินอย่างเงี้ยเออบ้านแมสซี่แล้วก็
อืม
บ้านบาเอมอนอย่างเงี้ยเออเราอาจจะไม่เคยได้ยิน
อ่า เราไม่รู้นะว่าด้วยความที่อันเนี้ยมันเป็นเหมือน pre Game of Thrones อ่ะไอ้บ้านพวกนี้มันอาจจะสลายไปแล้วหรือเปล่า
สลายใช่ไหม
เราก็ไม่รู้ป่ะ
จริงๆแล้ว House of the Dragon เนี่ยมันเป็นเหมือน intro
อืม
สำหรับ Dance of the Dragon
อ่า
ถ้าใครได้เคยฟังบทสัมภาษณ์นะของจอร์จอาร์อาร์มาตินเนี่ยก็คือลุงเขาเคยบอกว่าถ้าเป็นเขาไอ้
อ่า
Dance of the Dragon เนี่ยเขาจะทำประมาณ4 ซีซั่นก็คือประมาณ 40 episode นั่นแหละ ซึ่งถ้าเราดูจากที่เขาทำได้ 10 episode แล้วจบก็คือเหมือนปูได้หมดครบ
อืม
แล้วก็สตาร์ทสงครามในรอบต่อไปเนี่ย เพราะว่าหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย action น้อย แล้วก็อาจจะมารู้สึกแค่ตื่นเต้นตอนจบไง
อืม
เหมือนแบบเฮ้ยเพิ่งเริ่ม
อืม
เพราะนั่นแหละมันคือการทำ
อืม
introduce แล้วก็ที่ House of the Dragon ดีขึ้นมาหน่อย มีคนก็เทียบกันไงว่า episode 1ของ Game of Thrones เนี่ยยังสู้ของ House of the Dragon ไม่ได้
อืม
แต่ก็ต้องบอกว่า เพราะ House of the Dragon เนี่ยเหมือนเขาเรียกว่าอะไรยืนบนไหล่ไหม
อืม
เพราะว่าเราอ่ะเหมือนได้รับการปูมาแล้วไงว่าบ้านหลักๆเนี่ย
อืม
ถ้าใครดูนะ ที่เขาจะมีมงกุฎอ่ะตรงมงกุฎเนี่ยสำคัญเพราะว่ามันจะมี7ตระกูลไง
อ่า ครับ
ที่เขาเรียกว่าไอ้อะไรนะ Lord of Seven Kingdom อะนะมี 7ตระกูล
อ่า
ถ้าใครดู Game of Thrones เนี่ยเราก็รู้ว่าเขามีบ้านหลัก บ้านหลักก็มีอ่ะมีบ้านอะไรมี
อ่า
Lannister ใช่ไหม
อ่าฮะ
เกรจอยไทเรล
ครับ
บาลาเทียน
อืม
ทัลลี่
อืม
สตาร์กแล้วก็มีไฮทาวเวอร์เนี่ย7บ้านแล้วก็ตรงกลางมงกุฎจะเป็นทาการเรียน
อ่า อ่า
ตัวเนี้ยเราอ่ะได้รับการปูมาแล้วจาก Game of Thrones ไงเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
อ๋อมันคือไม่ต้องมาปูใหม่แล้วว่าทาการเรียนคือใคร
ใช่
เออแล้วบ้านหลักๆเนี่ยคือใคร
เอ๊ะเขาแบ่งทีมกันยังเจ็ดบ้านนี้หรือเหมือนเขากำลังหยั่งเชิงกันอยู่ไม่ใช่เหรอว่าใครจะอยู่ฝั่งไหน
ของถ้าเป็นทีมเขียวอ่ะอย่างที่เราเห็นทีมเขียวเนี่ย มันก็มีบาลาเทียนนะไฮทาวเวอร์แล้วก็บ้านของแลนนิสเตอร์ส่วนทีมดำก็มีบ้านเล็กๆที่พูดไปเมื่อกี้แล้วก็ยังมีของ วาลาเลียน
อืม
ตระกูลมาน้ำ
อืม
ที่เข้ามาเป็นคือทีมดำเนี่ยอย่างที่บอกว่าอยู่รอบนอกเนี่ย มันมี Dragon Stone แล้วก็คลองพวกทางน้ำจะมีเรื่องของการที่เดมอนได้พูดถึงในตอนซีซั่น
เอลิส
final ก็คือการพูดถึงชื่อมังกรที่เราจะได้เห็นในซีซั่นต่อไปนี่แหละ
ใช่ตอนที่ใน EP 10ที่เดินไปร้องเพลงไปปะ
มังกรที่เขาเดินไปหาเนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมันคือมังกรตัวไหนคือตัวมันค่อนข้างใหญ่อะนะ
อ่า
จริงๆตัวเนี้ยมันมีตอนที่พี่ไม่แน่ใจว่าลูกคนไหนของสักคนเนี่ยแหละที่วิ่งไปแล้วก็ไปเจอมังกรที่อยู่ในถ้ำไอ้ตัวเนี้ยคือของเจฮาริสที่หนึ่งก็คือ
อ่า อ๋อหมายถึงตอนแรกๆใช่ปะ
ใช่ใช่มันจะมี
ก็คือเอกอนเนี่ย
น่าจะใช่น่าจะใช่จะมีน้อง
ที่ลงไปวิ่งลงไปแล้วก็ไปเจอมังกรอ่ะ
ใช่ใช่ตัวนั้นเนี่ยก็คือของปู่ไงถ้าเกิดเป็นฝั่งนางเอกเนี่ยถ้าเป็นผู้รุ่นลูกกันนะ
อ่า เออ
ก็คือเป็นทวดถูกไหมแต่ถ้าเกิดเป็นลูกของฝั่งทีมเขียวอ่ะน้องตาเดียวก็คือเป็นปู่ถูกไหม
ครับ อ่าถูก
ถูกก็คือเป็นมังกรของปู่นั่นแหละไอตัวเนี้ยมันจะชื่อว่าเวอร์มิทอร์แล้วก็เดมอนเนี่ยคุณอาก็คือเขาบอกว่าทีมเขียวตอนเนี้ยมันมีมังกรตัวเต็มวัยอ่ะอยู่แค่3ตัว
อ่า
แต่ของฝั่งคุณอากับฝั่งนางเอกเนี่ยก็คือถือว่าเยอะ
อ่า
ก็คือมี ไซรักซ์แล้วก็คาเร็กซิสเมลิสส่วนลูกๆของนางเอกก็คือมีเวอร์แม็กแอร็กซ์แล้วก็ไทเร็กซิสก็คือแอร็กซ์เนี่ย <laughs> ไม่ต้องพูดถึงกัน
ทำไมอ่ะ
โดนแดกไปแล้ว แล้วก็ของน้องเบลล่ามีมูนแดนเซอร์ส่วนน้องสาวของเธอก็คืออย่างที่รู้กันคือยังไม่มีอาจจะเป็นเซอร์ไพรส์ให้กับซีซั่น2ส่วนฝั่งของลูกๆราชินีอาริเซนนะก็จะมี เอมอนเนี่ยก็คือจะได้เวก้านะมังกรที่ใหญ่ที่สุดในเวสเทอรอสแล้วก็ ของ กษัตริย์กัมมาลอเอกอนก็คือมีซันไฟ แล้วก็น้องสาวก็คือมีดรีมไฟ
นี่หมายความว่าทางฝั่งทีมดำนี่เขามีมังกรเป็นกองทัพเลยนะ
มีกองทัพเขายังบอกมีอีก3ตัวที่ยังเป็นมังกรแบบยังไร้ผู้ขี่
เออ
ถูกไหมก็คือตัวที่เดมอนร้องเพลงกล่อมนั่นแหละตัวนั้นแหละคือหลายคนถามว่าเฮ้ยเดมอนมีมังกรไปแล้วนี่น้องคอยาวอ่ะถูกไหม
อ่า เออ
แล้วน้องคอยาวเหมือนยังไงเอ่ยคือมันเหมือนเดมอนแบบเหมือน upsize ไงเพราะว่า
เออ
ถ้าฝั่งนู้นน่ะเอมอน มีเวก้าถูกไหมซึ่งเวก้านี่คือตัวใหญ่มากถ้าได้เวอร์มิทอนเนี่ยถือว่าสูสีส่วนมังกรที่ยังไม่ได้เคลมแล้วก็มี
เออ
Silver Wing แล้วก็ Sea Smoke ซีซั่น2เนี่ยเราอาจจะได้เห็นตัวละคร character ใหม่ๆที่ขี่มังกรได้
อ่า
แล้วก็อาจจะมีบทบาทมากขึ้นของฝาแฝด ที่ชื่อเซอร์แอริกแล้วก็เซอร์เอริกคือขนาดชื่อยังเหมือนกันที่ชื่อแอริกเนี่ยก็คือเป็นมือขวาของออโต้ไฮทาวเวอร์ใช่ไหมแล้วก็ส่วนเอริกเนี่ยก็คือเลือกทีม Black แอบเอา มงกุฎกลับมาให้นางเอก แต่การมีอยู่ของฝาแฝดสองคนเนี่ยก็ไม่รู้คือมาขโมยซีนหรือเปล่า <laughs> แต่คืองง
ทำไมล่ะ
<laughs> คือหน้าเหมือนกัน
หน้าเหมือนกัน
เออเพราะว่าถ้าเกิดพูดถึงเกม Game of Thrones นะมันก็จะมีเรื่องของศึกพี่น้องเหมือนกันก็คือThe Mountain ถูกไหมที่เขาเปลี่ยนตัวแสดงอ่ะ
อ่า ครับ
แล้วก็ The Hound ถูกไหม
อืม
สองคนนี้ก็คือปูมาตั้งแต่ไอซีซั่นแรกๆ จนมาปิดฉากกันแบบนั่นแหะซีซั่นท้ายๆนั่นแหละ อันนี้ก็คล้ายๆกันเพราะว่าสุดท้ายแล้วแฝดสองคนเนี้ย รู้สึกว่าเป็นแฝดจริงๆนะ อันนี้ไม่ใช่แบบ CG บางที่เอาจ้างจ้างคนเดียวหรือไม่ก็
คือเอ้า ไม่ตอนแรกเข้าใจว่าเหมือนแค่ไว้ผมยาวใส่เคราให้เหมือนเหมือนกันก็แบบ
อ๋อ แล้วก็มีฉากแบบว่า
ก็หน้าตาคล้ายกัน
<laughs> มีฉากแบบนักแสดงมีไม่ใช่ไม่ใช่
ถ่ายพันไหลถ่ายพันไหล
สองคนนี้ก็คือเดี๋ยวน่าจะได้มีไฟกัน
มีบทบาทจริงๆมันก็โดนเปรียบเทียบทุกทุกด้านอะตัวละครเองอย่างเงี้ย อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะที่เป็นเหมือนที่ปรึกษาของควีนอะ
อืม The Hand ไหม
เขาเรียกว่า The Feet
<laughs>
<laughs> คนเขาเรียกกันว่า The Feet ไม่ใช่ The Hand อันนี้คือ The Feet ไม่คนคนนี้ก็เหมือนเอาไปเปรียบเทียบว่า
ก็
character หรือความเจ้าเล่ห์เหลี่ยมจัดอะไรอย่างเงี้ยนะของเขาอะไปเหมือนกับตัวของ Little Finger
อื
ในเรื่อง The Game of Thrones เห็นไหม
ม
character มันก็มีความแบบดูเปรียบเทียบใกล้เคียงกันได้อะไรอย่างเงี้ย
พี่ว่าก็เดี๋ยวไอ้ซีซั่นสองเนี่ยเราน่าจะเห็นตัวละครที่มากขึ้นแล้วก็อาจจะมีการโชว์บ้านตระกูลสตาร์ก
คนที่อยากเห็นก็คือน่าจะเป็นตระกูลสตาร์กเนอะ
ใช่เพราะว่าตระกูลสตาร์กมีบทบาทแล้วก็มันอาจจะโยงไปกับนำน้ำแข็งและไฟ
ตอนนั้นโบโลเมียยังไม่เกิด เน็ตสตาร์กเน็ตสตาร์กพูดผิดกระโดดข้ามไปข้ามมาอีกแล้ว
มันก็เหมือนมันเป็นการปูเพราะว่าเอาจริงๆ HBO เขาก็อยากจะให้คนรุ่นเนี้ยเหมือนที่คนที่ยังพลาดกับ Game of Thrones อ่ะ
คนที่ยังไม่ได้ดูแล้วซีรีส์นี้ประสบความสำเร็จคนก็อยากจะไปดูใช่ไหม
ใช่
หรือก็ขาย subscribe
คือเขาก็บอกแล้วว่า มีแนะมานิดนึงว่าให้ดู1ถึง6เพราะว่ามันเป็นการปู
อ่า
feel ตอนที่นางเอกแบบมาถึง King's Landing เอ้ยมาถึง Dragon Stone นั่นแหละเออ
ครับอืม
คือที่เดียวกันแล้วก็มาเหมือนตัดย้อน flashback ไปในอดีตว่าเฮ้ยมันก็มีศึกประมาณนี้อยู่อะไรเงี้ย
มาเรื่องที่เที่ยวกันดีกว่า จริงๆแล้วเรื่อง Game of Thrones เนี่ย มันก็เขาไปถ่ายหลายประเทศใช้ location เยอะ มันไม่มีโอกาสที่เราจะไปเก็บได้ทุกทุกมุมทุกฉากเพราะว่าถ้าอย่างไปพวกอย่าง Winterfell ไม่ใช่ Winterfell สิไปอย่างพวกThe Wall ไป
อ่า The Wall The Wall
อะ มันเขาก็ไปถ่ายกันที่ไอซ์แลนด์ หรือว่าอย่างบางที่มันก็ยังมีทั้งโมร็อกโกโครเอเชียส่วนใหญ่ก็จะ base กันที่ยุโรปใช่แล้วก็อีกเมืองหนึ่งที่อยากจะพูดวันนี้ก็คือมีมอลตาด้วย
อ๋อ
ที่แรก ถ้าบอกว่าซีซั่น2ใช่ไหมที่เขาจะพูดว่าเป็นตระกูลสตาร์กน่าจะเป็นไฮไลท์
อ่าใช่ น่าจะเป็นไฮไลท์ของตระกูลสตาร์ก
เพราะฉะนั้นมันก็ขาดไม่ได้เลยทุกคนก็ต้องคิดถึง Winterfell สถานที่ถ่ายทำเนี่ยที่ Winterfell เนี่ยก็คือ Castle Ward ที่อยู่ใน Country Down Northern Ireland มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆเป็นปราสาทเป็นแมนชั่นในยุค18th century แล้วก็ ที่เนี่ยมีความพิเศษคือมันจะไม่ได้ดู OR แต่ว่ามันจะมีความมนต์ขลังของมันอยู่
เอาจริงๆแล้วมันก็เหมือนทางเหนือนะทางเหนือเขาก็จะมีสืบเขาเรียกว่าเขาจะเน้นเหมือนวัฒนธรรมที่ไม่ได้สายเมืองหลวงอ่ะเกาะเขาเรียกว่าเกาะไปกับภูมิทัศน์ทางเหนือแล้วก็เพราะฉะนั้น
อ่า อ่า อ่า
ไอ้เรื่องของรูปทรงของอะไรก็คือเขาให้ feel ของความเป็นทางเหนือ ถ้าเราดูของลุงมาร์ตี้เนี่ยเขาจะรู้ว่าอย่างน้อยไอ้ geography ของเขาเนี่ยก็คือใต้เนี่ย
อืม
ร้อนถูกไหมพวกดอนใช่ไหมตระกูลมาเทลอะไรพวกเนี้ย
อืม อืม อ่าฮะ
ร้อนแล้วพอขึ้นมาภาคกลางก็มีทะเลถูกไหม
อ่า อ่า
มีติดทะเลมีอ่าวมีอะไร แล้วก็พอขึ้นไปทางเหนือเนี่ยก็คือหิมะเห็นไหมหนาวเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือ
อืม
ประสาทหรืออะไรเนี่ยมันก็จะเป็นตามของที่เราเห็นกันในยุโรปโซนหนาว
อืม
นั่นคือสาเหตุที่ว่าทำไมตัวปราสาทเองถึงเป็นรูปแบบนี้
อืม แต่ว่า castle อันเนี้ยคือมันไม่ได้แบบ มันยังมีปราสาทอีกหลายที่เนาะที่อังกฤษที่ดูแต่ว่าที่ผ่านมาที่ดูว่าปราสาทที่เนี้ยมันจะไม่ได้ใหญ่โตขนาดนั้นตัว Castle Ward สำหรับคนที่สนใจก็อยู่ที่ประมาณ10ยูโรแล้วก็เวลาที่เปิดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ10โมงเช้าถึง6โมงเย็นนะครับ สำหรับแมนชั่นอันนี้เข้าไปดูในตัวแมนชั่นได้ด้วยก็จะอยู่ที่ 11โมงเช้าถึง4โมงเย็นไหนๆเราก็ไปวินเทอร์เฟลแล้วแต่ทีเนี้ยถ้าจะไปเดอะวอล <laughs> จะอยู่ไกลนิดนึงต้องนั่งเครื่องบินข้ามไป อยู่
มันไม่ได้อยู่ติดกันแบบในหนัง
ไม่ได้อยู่ติดกัน
อ๋อ
<laughs> มันอันนั้นเดินขึ้นเหนือไปอีกหน่อยก็ถึงเดอะวอลใช่ไหมอันนี้ต้องนั่งเครื่องบินขึ้นเหนือไปหน่อยก็จะเจอประเทศไอซ์แลนด์
โอเคเป็นไงครับ The Wall
ไอซ์แลนด์ที่นี่ก็เรียกว่าเป็นสถานที่ location ที่คนในวงการภาพยนตร์นิยมใช้กันมาก แล้วก็ณตอนนี้น่าจะเรียกว่าถ่ายกันยับแล้วแหละ <laughs> จะไปเพราะว่าจะให้นึกถึง landscape ใหญ่ๆกว้างๆนึกถึงแบบหิมะ ธารน้ำแข็งมันหนีไม่พ้นอ่ะแล้วมันดูเป็นสถานที่แบบที่เปิดที่โล่งแล้วมันให้ความรู้สึกเหมือนเราอยู่อีกโลกหนึ่งอันเนี้ย สถานที่เนี้ยเดี๋ยวจะให้พี่น็อตอ่าน
อ้าว <laughs> ทำไมทำไมโยนมาที่พี่
เพราะมันสะกดยากเหลือเกิน
อ๋อ
มันน่าจะเป็นภาษาไอซ์แลนดิก
นี่นี่นี่พี่รู้นี่มันต้องแบบไอตัว J เนี่ยมันต้องอ่านว่าวันนักโยคุ
ถ้า pronounce ผิดก็ขออภัยอ่านออกเสียงยากด้วยความที่เป็นภาษาไอซ์แลนดิกนะครับ
ยากยาก
ถ้าใครอยากจะไปตามล่าหา White Walker อะไรอย่างนี้ก็ให้แนะนำไปที่ไอซ์แลนด์นะฮะ มันก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าเป็น glacier เป็นธารน้ำแข็งไปเดินเที่ยวไปดู แล้วก็ มี landscape ที่สวยงามให้ดูด้วย อีกฝั่งหนึ่งของ The Wall เขาก็ถ่ายที่ไอซ์แลนด์เหมือนกัน อันนี้มันจะเป็น National Park ชื่อว่า อ่านออกเสียงยากอีกแล้วครับ
ติงเวลล่า
ติงเบลล่า ส่วนตัวคือเคยไปเที่ยวไอซ์แลนด์แล้วทีหนึ่ง แต่อันนี้ก็ เหมือนน่าจะไม่ได้แวะนะที่นี่ แต่ที่เนี่ยมันเป็น National Park ที่ เหมือนเป็นทาง เราจะเห็นในหนังอะฉากในหนังว่ามันจะเป็นอีกด้านหนึ่งของ The Wall ก็ ส่วนใหญ่ใครไปเที่ยวที่ไอซ์แลนด์มันจะเปิด 24 ชั่วโมง เนื่องจากมันเป็นธรรมชาติ
อ๋อ
ข้อดีของการไปเที่ยวไอซ์แลนด์เนี่ยก็คือขับรถเที่ยว จะตื่นกี่โมง จะจบทริปกี่โมง แล้วแต่เรา เพราะว่าแต่ละที่เนี่ยคือหนึ่งไม่มีค่าเสียตังค์เขาไม่คิดตังค์เพราะว่ามันเป็น Open Area ก็คือแค่ไปตรงนั้น แล้วก็จะไปถ่ายรูปไปเที่ยวท่องเที่ยวอะไรก็ว่ากันไปก็แล้วแต่นักท่องเที่ยวอ่ะ
ตีหนึ่งตีสองก็ไป
ไปได้แต่มันก็มืด
ได้
<laughs> คือเขาไม่มีปิดไงเขาก็เปิดตลอดก็คือแบบเขาไม่มีไม้กั้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
อาศัย อาศัยแสงเหนือเนี่ย
เออ
<laughs> ลำไร
มันจะไม่ใช่เหมือนอเมริกาที่เป็น national park ที่จะมีเวลาปิดเปิดหรือว่าจะต้องซื้อตั๋วเข้าไปอะครับแต่อย่างอ่ะแต่อันนี้
อืม
นิดนึงที่ว่าเป็น national park ของที่ไอซ์แลนด์อันเนี้ย เป็นหนึ่งในสถานที่ที่ต้องจ่ายตังค์ก็คิดอยู่หัวละคนละ10 เหรียญดอลลาร์ประมาณนี้ใช่
ก็ต้องแบบมีให้ค่าห้องน้ำคุณป้าบ้างทำความสะอาด
ก็คนละ5 บาท <laughs> ก็แต่ว่าสำหรับเด็กหรือใครที่อายุต่ำกว่า 17 อย่างเงี้ยอันเนี้ยก็ฟรีอยู่ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ แล้วก็อย่างที่บอก คือ Open anytime ตลอดเวลา นะครับ ขึ้นไปทางเหนือแล้ว
จากเหนือถูกไหมเมื่อกี้ไอร์แลนด์นะแล้วก็ย้อนกลับมาที่สเปน ก็ถ้าใครดู House of the Dragon ก็จะเห็นว่านางเอกน้องน้องเรเนล่าจะพูดว่าน้องไม่ได้นะคุณแม่เรเนล่าเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> ลูกดก <laughs> ลูกเยอะมากเอาจริงแล้วเนี่ย คุณแม่เรเนล่าเนี่ยก็คือย้ายถิ่นฐานมาอยู่ Dragon Stone อันเนี้ยมันมีอยู่แล้วใน House of the Dragon เอ้ยมีอยู่แล้วใน Game of Thrones ด้วยก็คือที่เดียวกัน ตรงเนี้ยมันเป็นปราสาทที่อยู่กลาง เกาะ อยู่หนึ่งเกาะที่เธอบอกไปแล้วที่เราเห็นเนี่ยที่มันเป็นทางเดินสวยๆนะ
อ่า
ไม่ใช่ CG บอกเลยว่าไม่ใช่เป็นภาพ CG ใดๆทั้งสิ้นมันคือของจริง
ไอฉากที่ชอบมีมังกรบินบินมาแล้วก็เกาะตรงทางเดินใช่ไหม
เกาะตรงทางเดินแล้วเนี่ยที่เป็นทางเดินขึ้นไปเนี่ยอันเนี้ยคือไม่ได้มี CG เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปถ่ายได้ เขาจะชื่อว่า Gaztelugatxe เมื่อกี้มันเป็นภาษา ไอร์แลนด์นะอันนี้เป็นภาษาสเปน เป็น Spanish ก็คือตรงเนี้ยมันจะเป็นทางยาวเชื่อมไปสู่เกาะแล้วข้างบนเนี่ย มันจะมีเป็นเหมือนปราสาทอยู่จริงๆเนี่ยเขาอะสำหรับเขามันเหมือนเป็นอาสมมากกว่าทางศาสนาเพราะว่า อาสมเนี่ยอาสมกึ่งปราสาทเนี่ยก็คือเป็นของที่เป็นสิ่งก่อสร้างที่สร้างมาในศตวรรษที่10ซึ่งย้อนไปไกลนะ ให้จอห์นเดอะแบปติสไหมแบปไทส์
แบบไทส จอ
ให้จอห์นเดอะแบปไทส์ก็คือนักบุญจอห์นนั่นแหละปราสาทนี้ตามชื่อนะชื่อเขามีความหมายอยู่Gazteluk ก็มันจะแปลว่าปราสาทก็คือเป็น castle นั่นแหละส่วน X หรือ Axi เนี่ยมันก็แปลว่าหิน
อืม
พูดง่ายๆคือมันก็แปลมาแล้วว่าเป็นปราสาทหิน
อืม
พี่หมาย
ก็คือ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ปราสาทหิน
เป็นปราสาทหินเป็นปราสาทหิน ก็อันนี้ถ้าเกิดใครได้มีโอกาสไปเที่ยวก็คือจะอยู่ทางเหนือตรงเนี้ยเขาเรียกว่าแคว้นบาสก์
ครับ
นี่มี แคว้นบาสก์
อืม
ก็อยู่ทางเหนือ ของสเปน ก็ไปเยี่ยมชมกันได้
อีกสองที่นะครับที่อยากจะพูดก็คือที่ของ King's Landing อันนี้ขอพูดถึงที่ท่องเที่ยวแล้วกันมันเป็นชื่อว่า Fort นะครับ มานูเอลอยู่ที่มาลตามาลตาเนี่ยเป็นเกาะเล็กๆอยู่ใน ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน การเดินทางเนี่ยสามารถไปอยู่แถวอิตาลีก็ได้แล้วก็ นั่งเครื่องบินข้ามมาก็ได้ให้นึกถึงเหมือนเวลาเราไปเที่ยวภูเก็ตหรืออะไรเงี้ยแต่ความพิเศษของเขาอ่ะที่มาลตาเนี่ย คือมาลตาเป็นเมืองที่ มีความหลากหลายของด้านวัฒนธรรมเพราะว่าเป็นประเทศที่โดนยึดครอง โดนหลายกลุ่มคนที่มีอำนาจแต่ละยุคแต่ละสมัยที่เข้ามาก็ เปลี่ยนผ่านถ่ายโอนถ่ายมือกันไปโดนฝรั่งเศสโดนนโปเลียนโดน ตอนหลังมาเป็นอังกฤษหรือว่าอะไรเงี้ยก่อนหน้าก็ได้รับอิทธิพลอาจจะจากสเปนหรือว่าโปรตุเกสอันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเขาเปลี่ยนถ่ายผู้ปกครอง เมืองเนี่ย มาหลายวัฒนธรรมเพราะฉะนั้นสิ่งปลูกสร้างสิ่งก่อสร้างเนี่ยเวลาสร้างปุ๊บเนี่ยบางทีเรามองมุมหนึ่งมันได้วัฒนธรรมของยุคนี้มองไปอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นอีกของยุคหนึ่งหรือว่าเป็นของอีก วัฒนธรรมหนึ่ง อันนี้คือความพิเศษของเมืองเขา สำหรับ Fort Manuel ใช้เป็นจุดที่อย่างที่บอกว่าเป็น King's Landing แต่ทีนี้อยากจะให้ถ่ายว่าเป็นซีนไหน เป็นซีนสำคัญด้วย
อันนี้คืออยู่ใน Game of Thrones
ใช่อยู่ใน Game of Thrones
ตอนสุดท้ายแม้ที่เจม ขึ้นมา
เจมี่เลนิสเตอร์เหรอ
เออที่เจมี่เลนนิสเตอร์ขึ้นมาแล้วก็แทงหัวขั้วกับนั่นน่ะ
ไม่ใช่อันเนี้ย เกี่ยวเชื่อมโยงกับสตาร์คพอเราพูดถึงสตาร์คใช่ปะ มันเป็นฉากที่เน็ตสตาร์ค ที่ตอนจบซีซั่นแรกอะ
อ๋อที่โดนเฉาะหัวนะ
หรือว่าตอนแรก นั่นแหละโดนตัดหัวลานประหาร
อ๋อลานประหาร อ๋อเป็นลานประหาร
ใช่อยู่ที่ฟอร์ตมานูเอลนี่เองอยู่ที่มาลตา
อ๋อ
นะครับ แต่ว่าแล้วก็มาลตาเนี่ยนอกจากนี้เขายังมีใช้ที่อื่นอยู่ด้วยไม่ใช่ที่เดียวก็จะมี City of เขาเรียกว่าเมดินาอันเนี้ยอยู่ในมาลตาเหมือนกัน ซึ่ง เขาถ่ายอาจจะเป็นพวกประตูเมืองอะไรเงี้ยที่เพราะว่า King's Landing เนี่ย การสร้าง location สร้างเมืองใหม่ขึ้นมาจริงๆเขาถ่ายหลายมุมหลายเมืองหลาย location มากเป็นอีก option หนึ่งไม่อยากให้พลาดนอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งที่ก็คือโครเอเชีย Game of Thrones ถ่ายที่โครเอเชียเยอะเหมือนกัน
โอโครเอเชียนี่รู้สึกว่าจะมีหลายหลายที่นะหลาย location ได้ไหม
ใช่หลาย location แต่ว่าที่เราเห็นที่หลักๆก็น่าจะเป็น ดูโบนิกส์นะครับเป็น location ดังเลยแหละหลายๆคนก็เอามารีวิวด้วยความพิเศษที่ว่ามันเป็นเหมือนแบบเป็นเหมือนเมืองเก่าแก่แต่มีความสวยงามมาก ในเหมือนเมืองยุคกลางอ่ะที่มันคงอยู่แล้วมีความสมบูรณ์อยู่อะไรเงี้ยสำหรับเมืองนี้เขาก็จะใช้เป็น เซต ถ่ายทำสำหรับKing's Landing ที่เริ่มต้นอยู่ในซีซั่น2
ก็อะไรที่อยู่ใน King's Landing เราน่าจะได้เห็น เพราะว่าอย่างที่เราเห็นกันในเรื่องของ Ring of Power ที่พยายามจะให้เหมือน Lord of the Ring แต่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการถ่ายการตกลงสถานที่แล้วก็ เรื่องของการเปลี่ยนทีมงาน แล้วก็เปลี่ยนผู้อำนวยการสร้าง มันก็เลยทำให้หลาย ๆ ที่ไม่ได้ต่อเนื่องแต่ Game of Thrones นี่ยังไงก็ของเป็นของ HBO อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาต้องการสร้างความต่อเนื่องที่ไม่ได้แยกจากกัน เพราะฉะนั้นหลาย ๆ บ้านของ House of the Dragon ก็จะเป็นฉากเดียวกับ Game of Thrones ด้วย
ใครอยากจะไปเที่ยวก็ค่อยๆเก็บไปแล้วกันไปทีละประเทศเพราะยังไง เที่ยวทีเดียวก็ไม่มีทางหมดหรอกเลือกปีละประเทศก็ได้ก็ปีหนึ่งปีนี้ไปโมร็อกโกสเปนปีหน้าไอซ์แลนด์อีกทีหนึ่งก็อาจจะไอร์แลนด์อะไรเงี้ยนี่ก็3-4 ปีแล้ว
ก็ <laughs> ถ้าไม่มีอะไรอุบัติใหม่อีกนะ
อีกทีหนึ่งโครเอเชียก็ต้องอีกปีหนึ่งอย่างเงี้ย
<laughs> อ่ะก็ เดี๋ยวใน episode ต่อไปก็เตรียมตื่นเต้นกับ Black Panther กันไหม เพราะว่าเรามาทางยุโรปแล้ว เรายังไม่เคยไปแอฟริกาเลย
เดี๋ยว น่าสนใจน่าสนใจ
เฮ้ยมันน่าสนใจนะ เราอยากจะได้รู้ว่า location แอฟริกาจริง
อ่า
ๆ แล้วมันมีประเทศไหนที่เขาไปถ่ายบ้าง
อันนี้คือรับปากไว้แล้วนะ
รับปาก
สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวฝากติดตามเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับ ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกด subscribe หรือว่าติดตามเราได้ทุกวันพฤหัสนะครับ จะ ออกกันที่ช่อง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอลากันก่อนครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ